ชาดกหรือนิทานชาดก คือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติขององค์พระโคดมพุทธเจ้า คือสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์ เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่าชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดกนั่นเอง นิทานชาดกวันนี้เรื่อง อรรถกถา วานรินทชาดก ว่าด้วยธรรมของผู้ล่วงพ้นศัตรู นิทานชาดกเรื่องนี้ เล่าถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้า ณ พระเชตวันมหาวิหาร ทรงใช้เพื่อสอนภิกษุโดยเชื่อมโยงกับความพยายามของพระเทวทัต ที่คิดร้ายต่อพระองค์ พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องในอดีต เพื่อให้แสดงเห็นว่าความมุ่งร้ายของพระเทวทัตมิใช่เรื่องใหม่ และความฉลาดรอบคอบผนวกกับคุณธรรม สามารถเอาชนะภัยได้เสมอ เรื่องราวนี้มีดังนี้ ในอดีตกาล สมัยที่พระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี มีลิงตัวหนึ่งซึ่งแข็งแกร่งสมบูรณ์ราวกับลูกม้า เปี่ยมด้วยพลังกาย มันใช้ชีวิตโดดเดี่ยวตามแนวฝั่งแม่น้ำใกล้แม่น้ำนั้นมีเกาะเล็กๆ อุดมด้วยผลไม้ เช่นมะม่วงและขนุน ลิงตัวนี้มีพลังมาก มันจะกระโดดจากฝั่งแม่น้ำไปยังแผ่นหินใหญ่กลางน้ำ แล้วกระโดดต่อไปถึงเกาะเพื่อกินผลไม้ช่วงเย็นก็กระโดดกลับมาด้วยวิธีเดียวกัน มันทำเช่นนี้เป็นประจำทุกวัน ในแม่น้ำนั้นมีจระเข้ตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับเมีย วันหนึ่ง เมียจระเข้ซึ่งกำลังตั้งท้อง เห็นลิงกระโดดไปมา เกิดอยากกินหัวใจของลิง มันบอกสามีว่า ฉันอยากได้หัวใจของลิงตัวนี้ จระเข้รักภรรยาจึงรับปากและวางแผนจะจับลิงโดยไปนอนรอบนแผ่นหินใหญ่ตอนเย็น คิดว่าลิงจะกระโดดลงมาแล้วมันจะงับได้ ลิงตัวนี้ฉลาดและช่างสังเกต วันนั้นเมื่อถึงเวลาเย็น มันยืนที่ขอบเกาะและมองไปยังแผ่นหิน มันสังเกตเห็นว่าแผ่นหินดูสูงขึ้นผิดปกติ มันคิดในใจว่า แปลก น้ำในแม่น้ำไม่ได้สูงขึ้นหรือลดลง แล้วทำไมหินถึงดูสูงกว่าเดิม หรือว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ ลิงจำระดับน้ำและความสูงของหินได้ จึงสงสัยว่าอาจจะมีอันตราย เพื่อทดสอบ ลิงจึงแกล้งตะโกนคุยกับหินเหมือนเป็นเพื่อนว่า เฮ้ แผ่นหิน เฮ้ แผ่นหิน วันนี้ทำไมไม่ตอบข้าเลย มันตะโกนซ้ำสามครั้ง แต่หินก็เงียบ เพราะที่จริงแล้วหินมันพูดไม่ได้นั่นเอง จระเข้ที่ซ่อนอยู่คิดว่า ปกติหินก็คงจะตอบลิงได้ วันนี้ข้าจะตอบแทน มันเลยพูดขึ้นว่า ว่าไงลิง ลิงเลยถามทันควันว่า เจ้าเป็นใคร จระเข้ตอบไปว่า ข้าเป็นจระเข้ ลิงถามต่อ มานอนที่นี่ทำไม จระเข้ยอมรับว่า ข้าอยากจะได้หัวใจของเจ้า ลิงรู้ทันทีว่าต้องระวัง มันคิดว่าไม่มีทางอื่นให้ข้ากลับฝั่งได้นอกจากแผ่นหินนี้ ต้องหลอกจระเข้ให้ได้ ลิงจึงพูดว่า ได้เลยจระเข้ ข้าจะยอมให้ร่างกายและหัวใจของข้า เจ้าจงอ้าปากรอ ข้าจะกระโดดเข้าไปในปากของเจ้าเอง ลิงรู้ว่าจระเข้อ้าปากเมื่อไหร่ ตาจะหลับทันที ซึ่งเป็นจุดอ่อนของมัน จระเข้หลงเชื่อ อ้าปากกว้างและหลับตารอ ลิงเลยฉวยโอกาสกระโดดจากเกาะ เหยียบหัวจระเข้แล้วพุ่งตัวไปถึงฝั่งอย่างรวดเร็วราวสายฟ้า จระเข้ถึงกับตะลึงทำอะไรไม่ทัน จระเข้ประทับใจในความฉลาดของลิงจึงกล่าวว่า ลิงเอ๋ย เจ้าช่างน่าทึ่ง บุคคลที่มีคุณธรรมสี่ประการย่อมเอาชนะศัตรูได้ และเจ้ามีครบทั้งสี่ คุณธรรมนี้คือ หนึ่ง สัจจะ คือความจริง ลิงบอกว่าจะกระโดดมาให้จระเข้ มันก็กระโดดมาจริงไม่หลอกลวง สอง ปัญญา ความรอบรู้ ลิงสังเกตความผิดปกติของแผ่นหิน และวางแผนหลอกจระเข้ได้ สาม ความพยายาม ทิฏฐิ ลิงไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คิดหาทางแก้ไขจนสำเร็จ สี่ การเสียสละ จาคะ ลิงกล้าเสี่ยงเผชิญหน้ากับจระเข้ แต่ใช้ปัญญาในการรอดพ้น จระเข้ยอมรับความพ่ายแพ้และกลับไปที่อยู่ของมัน ส่วนลิงก็ปลอดภัย สรุปท้ายเรื่อง แม้พระบรมศาสดาก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวทัตมิใช่เพื่อจะตะเกียกตะกายจะฆ่าเราในบัดนี้เท่านั้น ก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนก็ตะเกียกตะกายเหมือนกันดังนี้ แล้วทรงนำพระธรรมเทศนานี้ มาสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า จระเข้ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ เมียของจระเข้ได้มาเป็นนางจินจมานวิกา ส่วนวานรินได้มาเป็นเราตถาคต ฉะนี้แล ข้อคิดจากเรื่องนี้ เรื่องนี้สอนให้ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา รู้จักสังเกตสิ่งรอบตัว พูดความจริง กล้าเผชิญหน้า แต่ไม่ประมาท และมีความพยายามไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค การมีคุณธรรมเหล่านี้จะช่วยให้เราก้าวข้ามความท้าทายในชีวิตได้ อย่างปลอดภัยและสง่างาม